วันนี้จะมาเสนอคำเมืองนะครับ กับคำแรกนะครับ คำว่าหลมนะครับ หลม นี่ มันหลมนะครับ หลมมันก็แปลว่าหลวมนะครับ และสาเหตุที่มันหลมนะครับ ก็คือน็อตตัวนี้มันหวานครับผม ขันให้ดู ดูนะ มันขันเข้าไปแน่นละ นี่แล้วมันก็ลุ่ยอีกแล้วครับ ลุ่ย ลุ่ยก็คือมันซุยไปเลยนะครับ เนี่ย มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันลุ่ยไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนปลอกรัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สวาย สวายคือการขยับนะครับ ลองขยับดู ลองสวายดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดนี้ออกมา เปลี่ยนปลอกรัดนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ อ่ะ จะทำการถอดออกมาก่อนนะครับ นะครับ การใช้กำลังขันที่มากนะครับ กำลังอัดที่มากเนี่ย ผมก็เลยเอาไปตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สูงขึ้นในการขันรัดให้มันเกิดกำลังรัดที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย น็อตเบอร์ 7 เนี่ย มันกำลังรัดหรือว่าออกแรงกับตัวนี้ไปเนี่ย น็อตจะหวานนะครับ เกลียวจะหวานนะครับ แต่อันเนี้ยน่าจะรับกำลังได้นะครับ นี่ครับ ผมลองล่อสูบให้ดู นี่ครับ นี่ ผมลองสูบดูแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สวายไม่คลอนแล้วนะครับ นี่ มั่นทึ่งๆ นะครับ เข่งติ้งๆ นะครับ นี่ฮะ โอเคฮะ โอเค แจ่ม